จวด
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกทุกคน และสบายดีครับ พ่อแม่พี่น้องทางสปปลาว เอามาพบมาพอกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์มาเจอกันวันนี้นะครับที่ เพจออกรพลังเลขนำโชคนะครับนะ นะมาเจอกันเป็นวันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับเช่นเคยก็มี แนวทางนะมาแบ่งปันนะครับเป็น แนวทางพี่น้องสปปลาวและก็ฮานอย วันนี้มาช้านิดหนึ่งนะครับไปธุระที่ อำเภอรัตนะเพิ่งมาถึงก็ เที่ยงกว่าๆแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลา จะบ่ายโมงแล้วเที่ยงห้าสิบนะครับก็รีบมาแบ่งปันแนวทาง ให้นะครับ ครั้งก่อนก็ไม่ได้ ไล่ให้พี่น้องยากนะ ยุ่งยากอยู่ก็ลงในโพสต์น่าจะ ร่ำรวยกันนะครับตัว เม็ดเดียวด้วยนะครับน่าจะเป็นห้าเก้าเนาะนะใคร ใครได้มั่งเนาะนะตัวนี้นะนะใครติดตามใครดูแล ติดตามทุกครั้งที่ไลฟ์สดก็จะบอกเนาะเพราะว่าให้สามตัวเจ็ดห้าเก้าเม็ดเดียวมันออกนะครับ เก้าสี่หนึ่งล่างห้าเก้านะครับก็ ก็จะบอกว่าถ้าไลฟ์ก็จะบอกว่าเน้นห้าเก้า เก้าห้ากับห้าเจ็ดนั่นแหละ นั่นก็คือเป็นตัวเน้นเลยพี่น้องกันนะจากจวดจัดกันอยู่เนาะบางคนไม่รู้จะเล่นตัวไหนอย่างไรก็เล่นตัวเจาะก็ได้หรือจะลูดมันก็ได้เนาะ ลูดแล้วมาอัดในส่วนของตัวเน้นนะครับก็คือเลขไทยเลขสามตัวก็มา เต็มๆเนาะนะครับ ดีใจด้วยนะครับ ใคร ใครเห็นใครได้มั่งเนาะเพราะว่าลง ฟังนะครับลงแนวทางจะลงเป็นไฟอย่างนี้ไม่ได้ นะครับก็จะบอกว่าตำรวมตำน้อยตำลาวอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ให้เข้าไปดูในคอมเมนต์เด้อนะก็จะเอาไว้ในคอมเมนต์นะครับนะ นะทักทายกันพี่น้องอยู่แถวไหนอย่างไรภาพชัดเสียงชัดพิมพ์หนึ่งภาพไม่มี นะครับเบลอเบลอเสียงขาดขาดหายหายพิมพ์ศูนย์นะครับมาคนแรกก็คือคุณแมน แต่สวัสดีครับคุณแมนนะฝนตกไหมเอ่ย ผมรูดตลอดครับก็รับตังค์เออนะ รออาจารย์อยู่แล้วครับ <laughs> ก็มีโอกาสนะครับนะก็เพิ่งจะเสร็จภารกิจเนาะก็ ฝนตกทุกวันแต่วันนี้ก็ไม่รู้จะตกหรือไม่นะครับ ก็มืดมืดคือเกาครึมครึมอยู่นะตก เมื่อมือนะตั้งแต่รัฐบาลออกเรายังไม่ได้คุยกันเนาะรัฐบาลก็ เจาะผิดเด้อพี่น้องไปนิดนึงก็ขออภัยแต่ส่วน เลขวิ่งเงินล้านเนาะ นะครั้งก่อนโน้นอาจารย์ให้อะไรนะ สามกับเก้าสามมา บนเก้ามาล่าง เมื่อกี้ล่าสุดอาจารย์ให้สามกับห้า สามมันมาหลายโพดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอามันออกสามสามหกเนาะอาจารย์ให้แค่สามห้าชอบสามห้าห้าสามเพราะมันตรงเลขบ้านตัวของนะครับขึ้นบ้านใหม่เปิดสำนักงานมันสามห้าใครรูดก็ได้ตังค์ใครซื้อขึ้นซื้อลงมาก็ได้เนาะ นะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ไก่ก่อนนะลอตเตอรี่เขาเปิดขายเดี๋ยวเสียหาย เพราะตัวของหมักและเอาข้อสมี <laughs> นะ ได้อยู่ค่ะสามหกนะคุณกนกวันนะครับ แต่งวดที่แล้วอาจารย์ให้สามห้าสามหกสามเจ็ดเนาะ จับมาเอาตัวเดียวเดี๋ยวก็ว่าเลขเลขชุดเดิมก็เลยเลยลดมาเป็น สามอะไรสามสองสามสามสี่สามห้าเนาะ ก็เลยคิดอยู่ นะ นะครับก็ประมาณนั้นอ่ะต่อไปเรา มาพูดถึงแนวทางลาวหน่อย เลขวิ่งอาจารย์ไม่เคยพลาดเลยค่ะหวยไทยหวยลาวนะ ได้ตลอดนะครับ เอาให้รูดเอาวิ่งเอานะครับมันจะได้ไม่อั้นนะเมื่อกี้หาสื่อก็ยังบ่ได้เลขสามห้าจากเด็กดังมาตรทางใดพี่น้อง สามหาบ่ได้ลางคนก็จัดไปถ้าสาม สามหกกระไดเสยเลยอ้าว อ่ะน้อยเอานะครับอ่ะน้อยนะพิมพ์น้อยพิมพ์น้อย น้อยวันนี้ทุกคนคงจะเปียกว่าทำไมอาจารย์ท้าทายให้ไปเม็ดเดียวเอาตามนี้ นะครับ แต่ห้องแนวทางยังไม่ลงนะครับรอหวย กินออกไลฟ์สดเสร็จก็จะไปลง นะครับ จัดไปเนี่ยอาจารย์ให้เม็ดเดียวเลยนะ ตัวเจาะให้ไปสามหางห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า จับนะครับ ล่าตัวนี้หั่งไม่ทันหั่งสิงใช่ไหมคุณวาสนา หกครับสี่หกสามวิ่งรูดหกสี่หกสาม หกสามหกสี่สามสี่นะ เม็ดเดียวสี่หกสาม หั่งสิงบ่าย ทันไหม ต่อไปเรา เห็นไหมเนาะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นไหมมันเน็ตหลุดหรือเปล่าทุกคนช่วยพิมพ์คำว่าลาวหน่อย ถ้าเขียนขึ้นคำว่าลาวเดี๋ยวก็จะขึ้นให้ เดี๋ยวพูดอยู่คนเดียวมันมันไม่ขึ้นไม่ทำเดี๋ยวขอดูในเครื่อง พิมพ์ลาวเด้อ หรือมันลี่ลี เออไว้ ลาวนะครับลาวโอ้เห็นแล้ว เนี่ยตรงนี้ก็เพิ่งจะขึ้นมา ลาวนะครับลาว อ่ะคราวที่แล้วใครได้มั่งเนาะอืมแล้วก็ดูไลฟ์สดแล้วนะครับก็รีบไปจัดก่อนเด้อเดี๋ยว มีอันเหมือนกันนี่ถ้าอาจารย์ปล่อยไปนะเลขลาวเนี่ยก็ถือว่าหลุดน้อย นะ เข้าก็ยาวๆเป็นอาทิตย์นะครับถ้าหลุดก็ไม่เกินสองครั้งนะประมาณนี้ นะครับคราวที่แล้วอาจารย์ให้ไป นะครับ ตัวเน้นเลยนะครับเน้นไปที่ เจ็ดห้าเก้า นะครับ ออกห้าเก้านะ วันนี้นะครับของวันศุกร์ เป็นหนึ่งพี่น้อง เน้นไปที่หนึ่งสองสองหนึ่งและหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะไหม อันนี้คือลาวพัฒนานะครับอย่าอย่าซาเด้อ บางคนรอเลิกงานหกโมง นั่นแหละเจ้าที่ซื้อว่าใด นะครับตอนนี้เพิ่งจะเที่ยงเพิ่งจะบ่ายก็ จัดก่อน จดจัดฝากบึมเลย นะครับอ่ะประมาณนี้แหละ นะครับ เห็นไหม นะครับ เห็นแล้วก็ อย่าช้านะครับ ให้อาจารย์ปล่อยในห้องแนวทางเมื่อไหร่เขาอัดกันแล้วมัน สื่อว่าท่านได้เจ้านะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนเลขวิ่งเงินล้านของรัฐบาลน่าจะ วันจันทร์เนาะค่อยค่อยค่อยว่ากัน นะครับค่อยว่ากันนะค่อยว่าไปทีละสเต็ปนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันในวัน จันทร์เนาะ ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนโชคดีสวัสดีครับ